อย่าเพิ่งผิดนะอาจารย์
ยางัดหมอวีแก้ฝีแก้หิดยางัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เดี๋ยว
โอ้
อาจารย์
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เหลืออีกหนึ่งประโยคเหลืออีกหนึ่งประโยค
ยังครับอาจารย์ยังครับอาจารย์ อาจารย์จะลงไปกินแปะกล้วยก่อนไหมครับ
โห
ไหนครับ
อันเมื่อกี้คือใช้พลังอะไรไปแล้วค่าข้าวเหนียวอันนี้อันสุดท้ายต้องใช้พลังแปะกล้วยแล้วนะ
ครับผมยังเหลือใช่ไหมครับโอเคครับ
เอาใหม่
เอาไปให้ถูกก่อนแล้วกัน
แค่อ่านให้เขาฟังเนี่ยอ่านให้ถูกก่อนนะ อีกทีไหมคะดีไหมคะ
อีกที
อีกทีเพิ่งไปดีเพิ่งไป
เขาบอกอีกทีนึงอีกทีนึง
เกลียดคำกระซิบจริงๆ
ลืมแล้ว
ไว้
จะหลวยไป ยะลา แล้วต้องขึ้นมาระยอง
เข้าใจว่าศิลปินต้องอิมพอไว้
สลวยไปยะลาแล้วต้องขึ้นมาระยอง แล้วต้องขึ้นต้องล่องไปทั้งระยองและยะลา
เอ้
ผมว่า
ย
เกือบ
เกือบจะถูกนะแต่มีคำเพิ่มเติมมานะคะคุณอาจารย์ขาฉลวยไปยะลาแล้วมาระยองต้องขึ้นต้องล่องทั้งระยองและยะลาค่ะสรุปคนที่ชนะเพลงนี้นะคะไม่ใช่เพลงสิเกม
เกมนี้ครับ
สรุปคนที่ชนะเกมนี้คือออกัสค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะเราก็มอบของรางวัลเลยค่ะของที่ระลึกนะคะ ส่วนทุกคนนะคะก็จะได้ไปนะคะนี่ส่วนคนชนะเขาก็จะได้เสื้อพร้อมลายเซ็นทั้ง5ท่านกลับไปด้วยค่ะ ส่วนท่านอื่นๆก็จะเป็นโฟโต้บุ๊กนะคะแล้วก็ปฏิทินจากละครเรื่องกรงกรรมค่ะ
อะไรนะครับอาจารย์อยากได้เสื้อเหรอครับ
เดี๋ยว ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีทั้ง5ท่านบนเวทีด้วยนะคะเก่งมากๆเลย เรียบร้อย โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ
อ่า
หลังจากนี้ค่ะจะถึงตอนที่เราจะต้องมาหาสะใภ้ตัวจริงกันแล้วไอ้ที่เล่นกันมาเหนื่อยทั้งหมดนี้ยังไม่ได้นะคะไม่รู้เล่นทำไมกันให้เหนื่อยเขาบอกว่าเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะมีเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเป็นเรื่องของความเชื่อเพราะฉะนั้นหนุ่มๆเขาจะถือช่อดอกไม้กันมาแล้วก็จะโยนไปให้สาวๆนะคะคนไหนรับได้ได้เป็นสะใภ้
อ่า
ส่งตาหวานกันให้ดีนะจ๊ะเราจะโยนกันทีละคนอยากได้ของใครก่อนบอกชื่อมาอยากได้ของใครก่อน อาซา อาซาคนแรกเลยค่ะ
แล้วผมต้องหันหลังป่ะครับ
หันหลังด้วย
แต่ถ้าเกิดผมโดนสายไฟเป็นอะไรไหม
ไม่น่าจะถึงนะ
อ๋อไม่
อาซาเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนเอาทางไหนเอาทางไหน เอาทางนี้ไหมทางนี้นะทางนี้ขอเสียงหน่อย
ทางนี้
เอาทางนี้บ้าง
เอ้ยอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยน เมื่อกี้นายก้านบอกว่านายก้านอยากลงไปรับด้วย
เดี๋ยว อ่ะถ้าเกิดว่าใครได้ช่อดอกไม้ได้รับแล้วขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ 1 2 และ 3เอาละนะพร้อมนะ 1 2 3ไป บนเวทีเลยค่ะเซอร์ไพรส์ของอาจารย์นะคะวันนี้ แม้กระทั่งเด็กก็ไม่ละเว้น ต่อไปเป็นเฮียชัยนะเฮียชัยโอ้โหสาวๆของเฮียชัยอยู่ไกลมากเฮียชัยแรงดีไหม
ถ้าอยากได้ก็มาอยู่ใกล้ๆนะจ๊ะ
เฮียชัยบอกแล้วใครอยากได้เข้ามาใกล้ๆนะจ๊ะ ใกล้อีกใกล้อีกเดี๋ยวโดนเด็ก เฮียชัยฝั่งนี้เราฝั่งนี้เรานะ 1 2 3 1 2 3 เฮียชัยแรงดีเหลือเกิน พี่ก้านค่ะพี่ก้านค่ะเชิญพี่ก้านค่ะพี่ก้านเลยค่ะ พี่ก้าน
รับด้วยรับด้วย
พี่ก้านมีเล่นของเหรอคะ พี่ก้านบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ขอให้โชคดีครับ
ไม่ใช่ พี่ก้านพี่ก้านเด็กพี่ก้านอยู่แถวไหนพี่ก้านพี่ก้านเล็งก่อนเล็งก่อน เล็งก่อนตอนนี้มันมาข้างแบบตรงกลางเนี่ยได้ไปหลายรอบมากเลยฝั่งนี้ขอเสียงฝั่งนี้อยากได้ไหมคะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้นบ้าง เอาฝั่งไหนเลือกเลือกเลือก
ที่
ข้างๆก็ได้ฝั่งไหนก็ได้นะ
อันนี้ที่เขามารอนี่เขาไม่ได้มารอรับนะครับรอปัดทิ้งกลัวโดนตัวอย่าไปโดนมันอย่าไปโดนของมันไม่เอาอย่าไปโดนมัน อย่างนี้เดี๋ยวรอดูได้เลย
แกล้งเพื่อน
รอดูได้เลย
เราไม่ต้องแกล้งเพื่อนข้างๆก็มีนะข้างๆได้นะ พร้อมนะคะพี่ก้านค่ะ
ได้แล้วนะครับผม มาแบบงงๆ มีส่งยิ้มเลย
แล้วแต่เอากัสเลยจ้ะ เอากัสเอากัสเอากัส เอากัส ให้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมกับรีวิวบันเทิงแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะคะบริเวณนี้ทางโน้นเห็นเขาบอกเวกโวยวายเขาเปล่าเขารับออเดอร์อยู่ เขาขายเบอร์เกอร์โอเคนะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สามไป
มวย ไผ่ไปคู่นี้มันมากเลยครับผม
จริงจังแค่ไหน
ขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะขาข้างยังโอเคอยู่ไหมคะ
คุณเจครับ
พี่ครับเลือดออกครับเลือดไหล
อันนี้เป็นความรักที่รุนแรง
เดี๋ยวพี่ๆคนกลุ่มนี้เรียนเชิญไปเป็นเอ็กต้ารอบต่อไปนะครับที่อยู่หน้าเวทีกัน
ไปเป็นสตันไปเป็นสตัน
เป็นสตาร์ทก่อน
คนสุดท้ายค่ะเฮียตงค่ะ เฮียตง เฮียตงเช็ดมือหรือยังคะเดี๋ยวมือเปียกมันจะลื่น อ่ะ โอเคมาพร้อมไหมคะเฮียตงเล็งตรงไหนไว้คะ ทั่วเลยทั่วเลยเฮียตงเฮียตงเขาทั่วถึงนะคะอ่ะมาพร้อมหนึ่ง สองสาม เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ใจหายแวบ
ใจหายแวบนะคะเฮียตงขาไม่ได้แวบอะไรนะคะผู้บริหาร
ใช่ผู้บริหารเลยครับเมื่อกี้นะ
ใช่ครับไม่กลัวหลอดไฟหล่นใส่หัวผู้บริหาร
แม่คุณชาคริสนี่เสียวหัวแวบ
อ่ะ ได้ครบแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
เอาล่ะ ตอนนี้ได้ครบแล้วเขาบอกว่าก่อนที่จะถ่ายรูปร่วมกันเนี่ยนะคะ
ครับผม
เขาอยากจะได้ยินคำมั่นสัญญา ว่าอาเฮียแต่ละเฮียเนี่ยจะดูแลอาหมวยให้ดีอย่างไรบ้าง ให้อาเฮียซาให้คำมั่นสัญญากับหมวยหน่อยสิคะ คุกเข่าไหมคุกเข่า
ฮะ
คุกเข่ามอบช่อดอกไม้
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงแบบ
เราเดี๋ยว
เล่นมุกเล่นมุก
จูนก่อนจูนเราเป็นชะนีเรา
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
ได้ดอกไม้เราสวยแล้วเราต้องยืนสวย
อืม ครับ
ๆ
อ๋อ
เดี๋ยวสุกเก็บไว้
โอ้ นี่เราก็ยุเขามาทำจริงหมดเลยนะเนี่ย
อ่ะ
นี่ ต้องมีความสุขแน่นอน ต้องมีรอยยิ้มเยอะๆ แต่ต้องดูละครกรงกรรมนะ
เฮียค่ะขายของมาถ่ายรูปคู่กันนะคะพร้อมทั้งรับของที่ระลึกไปด้วยนะคะ เคคู่ต่อไปเลยค่ะคู่ต่อไปก่อนนะคะ
โอ้
คู่ต่อไปค่ะเฮียชัยค่ะเฮียชัยค่ะ
ได้เลยครับ
เฮียก็ไม่มีอะไรมาก ขอเฮียขอมอบดอกไม้นี้กับลือ ขอให้ลืออยู่กับเฮียไปนานๆ แล้วก็ขอให้ลืออย่าคิดเยอะ เฮียรักลือนะคะ ลือรักเฮียไหม มากแค่ไหน
ไปเปิดห้องเถอะ
เดี๋ยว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 
ถ่ายภาพคู่กันค่ะถ่ายภาพคู่กันนะคะโอ้โหคู่นี้หวานมากอย่างกับคืนส่งตัวนะจ๊ะเฮียตงค่ะเฮียตงค่ะ เฮียตงค่ะว่ายังไงคะเฮียตงมือเปียกนะคะ วันนี้ก็ได้ฉายาใหม่เป็นอาซามือสากแล้วก็เฮียตงมือเปียก ขอให้แฮชแท็กอย่างพร้อมเพรียงกัน อ่ะเชิญ
อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเมียเฮียนะครับ งานบ้านไม่ต้องท
อะไรอีกอะไรอีก อะไรอีก
ำงานก็ไม่ต้องทำ
อะไรอีก
อยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวเฮียหาเลี้ยงเอง
เดี๋ยวทิชชู่ที่เตรียมมาอย่าเช็ดหน้าเฮียเช็ดมือเฮียดีกว่าค่ะ ถ่ายรูปคู่กันค่ะ
โอ
ขอเสียงป้รบมือด้วยนะคะโอ้ยน่ารักอ่ะ
ย อบอุ่นมากอบอุ่นมาก เฮียดูอบอุ่นมากเลยอ่ะ
ตายแล้ว เอา
คนดี
อาสี่ค่ะคู่ของอาสี่ค่ะ
อ่า
ที่รัก
อ่ะ
เฮียสี่บอกเสมอนะครับว่าถึงเฮียสี่จะเด็กแต่เฮียสี่ก็ไม่เล็กนะครับ นี่ขนาดวันธรรมดายังจัดขนาดนี้นะครับถ้าวันจันทร์อังคารจะจัดให้หนักขนาดไหน
หมดแล้วครับ
ถ่ายรูปคู่กันค่ะ
รอฟังเลยเมื่อกี้รอหาทางลง
คนสุดท้ายเนี่ยพูดเลยว่า
อันนี้พีคอีกแล้วเนี่ยตัวเด็ดเลยตรงนี้เนี่ย
คนสุดท้ายนี่พูดเลยว่าคาดหวัง
จะบอก
เราเห็นเขาใน <laughs>
ไม่เอาไม่เอาเราไม่มีเรื่องกับพื้นไม่เอา
ในละครเนี่ยก็มีสาวๆที่แบบตามกรีดเขาเยอะแยะมากมาย
จะบอกเลยว่านะอยู่กับพี่แอบก้อนเถื่อนจริงไม่จริง แต่พี่เถื่อนดิบรุนแรงซาดิสทุกอย่างน้องมาบอกว่า
ไหวค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
ยับเยินเลยนะบอกไว้ก่อน
ไม่กลัวค่ะ
คู่ผมเขาบอก เพราะฉะนั้นไป เรา
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน รีบ
ถ่ายรูปคู่กันค่ะ
เป็นคู่ hardcore
บ้าบอที่สุด
hardcore ครับ
โอเคค่ะ แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะ รองผู้จัดการแผนกส่งเสริมการตลาดจากเบเกอรี่เลอแปงนะคะ คุณจักรพงษ์พงษ์ไพบูลย์นะคะ ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านรวมถึงนักแสดงทั้ง 5 ท่านบนเวที และก็มอบของที่ระลึกค่ะจากเบเกอรี่เลอแปงด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับสะใภ้ทั้ง 5 คนผู้โชคดีนะคะ จากเลอแปงนะคะน่ารักมากๆเลย ทีละท่านเลยนะคะ ทีละท่านนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันได้เลยค่ะ นี่เป็นหมอนน่ารักน่ารักจากเบเกอรี่เลอแปงนะคะ เป็นหมอนกล้วยนะคะ น่ารักมาก กล้วยแบบปอกเปลือกแล้วด้วยนะคะใครคิดคะ อันนี้โดนข้างล่างนี่โดน โอเค ชูโลโก้ออกให้กับกล้องได้เลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณจักรพงษ์พงษ์ไพบูลย์นะคะ จากเบเกอรี่เลอแปงด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารเครื่องสำอางแบรนด์อิสกินค่ะ คุณสัสิบุตรมานะนาวิทผลนะคะ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันกับผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านนะคะ รวมทั้งมอบของที่ระลึกให้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ทีละคู่นะคะ ทีละท่านเลยนะคะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารจาก It's Skin ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะอาเฮียทั้งหลายค่ะมอบของที่ระลึกให้กับสะใภ้ของตัวเองด้วยนะคะ นั่นก็คือเสื้อยืดกรงกรรมนะคะ photobook กรงกรรมพร้อมลายเซ็นนักแสดง รวมไปถึงปฏิทินจีนนะคะ พร้อมกับเสื้อยืดจากกรงกรรมด้วยค่ะ ทีละคู่เลยนะคะ หรือว่ารวมกันเลยดีคะรวมกันเลยนะคะ รวมกันเลยค่ะ ชูเสื้อหน่อยได้ไหมคะคลี่เสื้อออกมาได้ไหมคะ เสื้อนี่ก็เซ็นสดกันเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้ว่าอะไร ใส่ได้
เปลี่ยนใจให้ได้ไหม เขาเอาไปเป็นที่ระลึก
มี XXL
ไม่พี่ก้านไม่เข้าใจพี่ก้าน
ผมไม่ได้แซวผมอยากให้เขาใส่จริงๆ
อยู่บ้านเขาจะใส่เป็นเอวลอย เดี๋ยวแลกข้างล่างแลกข้างล่างถ่ายภาพเสร็จก่อนเดี๋ยวด้านล่างมีให้นะคะ โอเค พร้อมนะคะ เดี๋ยวเฮพร้อมๆกันนะ1 2 3เย้ และนี่ก็คือ5สาวผู้โชคดีที่ได้เป็นสะใภ้ของ5เฮียในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเฮียเฮียมาทั้งทีนะคะเขาก็ไม่ได้มาเล่นเกมเฉยๆเรายังใช้งานเขาไม่หนำใจ